จักตอกมัดกล้วยไม้ครับ
จักตอกมัดกล้วยไม้
ครับ
สนับสนุนในช่วงแรกก่อนเนาะเป็นปฐมฤกษ์ห้าร้อยต้น
ก็ให้รากมันลอยนะคะ ตอนนี้ก็ห้ามโดนฝนนะคะ เป็นเวลาประมาณ เจ็ด วัน เพื่อรักษาบาดแผลใช้เวลาประมาณ แปดถึงเก้า เดือน พอผ่านฤดูหนาวไปแล้วก็จะมีดอกออกมาค่ะ
งูเหลือม
ฮะ
งูเหลือมครับ
โอ้ แล้วจะไปไหนครับจะไปปล่อย
จะไปปล่อยครับปล่อยคืนธรรมชาติของมันครับ
โอ้
หน้าติดทาง หลังติดเธอกำลังฮิตเลยเออไม่นั่งเรอคนดี
สวัสดีครับแฟนๆรายการทรงกลดวาไรตี้ความสุขอยู่ที่ใจ วันนี้ทรงกลดพาแฟนๆรายการทรงกลดเนี่ยมาชมสาธิตการปลูกกล้วยไม้ที่ป่าชุมชน บ้านถ้ำเชียงดาว จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามทรงกลดกันไปเลยครับทุกๆคน
ในโซนร้อนชื้น ประเทศประเทศไทยเนี่ยอยู่ใกล้ๆเส้นสูงสุดของโลกนะเขาเรียกว่าโซนร้อนชื้น
มันไม่ใช่ธรรมชาติ
ระดับความสูงน้ำทะเลหกร้อยขึ้นไปจะเริ่มมี
เป็นมนุษย์
พืชชนิดนี้ในในตระกูลกล้วยไม้นะครับ หลากหลายเยอะแยะมากมายยิ่งสูงยิ่งมี
ที่ทำทุกวันนี้ทุกต้นกล้าประมาณ
ที่อยู่ในธรรมชาติ
ตอนนี้ได้มาห้าสายพันธุ์
ไม่ต้องการปุ๋ยไม่ต้องการยาไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้นเขาอยู่ของเขาอยู่แล้วแต่เราเนี่ยไปรบกวนเขาอยากได้มาไว้ที่บ้านอยากได้มาไว้ที่บ้านอยู่มาเป็นเจ้าของ ก็เลยมีการปรับปรุงพันธุ์ขึ้นมาแล้วมาทำเป็นธุรกิจการค้า หลังจากปรับปรุงพันธุ์แล้วเป็นเจ้าของละแต่ถ้าเป็นไม้สายพันธุ์เพียวถือว่าเป็นสมบัติชาตินะครับ เอาจริงไหม
ถูกต้องครับถูกต้อง
เอาป่าไม้มาพูดได้เลย
ครับถูกต้องครับ
ถ้าเอาสมบัติชาติเนี่ยเอาไปขายปุ๊บ
ไม่ได้
แกะจากต้นไม้มาปุ๊บเอาไปขายตลาดผิดกฎหมายทันที
ผิดกฎหมายอ่ะเป็นเป็นคุ้มครองพันธุ์พืชครับ
ใช่ครับกฎหมายคุ้มครองพืชผิดกฎหมายทันที นะครับ
ต้องครับ
แล้วถ้าจะทำที่นี่ เป็นไปตาม
วัตถุประสงค์
วัตถุประสงค์ของผู้บริจาคเจ้าของทุนนะครับก็คือปลูกให้เยอะๆทำให้เยอะๆแล้วให้มันมีสีสันหลากหลายสีสัน ความหลากหลายเนี่ยเป็นสิ่งที่ดึงดูด ผู้สนใจเข้ามาไม่ใช่เป็นนักศึกษาเป็นผู้รักธรรมชาติอย่างเดียวนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับเข้ามาถ่ายรูปกับต้นไม้กันเหมือนนกอ่ะเข้าไปเห็นนะนกเนี่ยอยู่นกชนิดเดียว เมื่อไหร่เข้าไปนกชนิดเดียวเขาก็ไปครั้งเดียว แต่ถ้ามันมีความหลากหลายเนี่ยนักท่องเที่ยวมาซ้ำครับมาซ้ำมา
ปีนี้มาปีหน้าก็มาอีก
ใช่ครับ มา เดือนนี้กล้วยไม้ชนิดนี้ออกอีกเดือนกล้วยไม้ชนิดนี้ออก
ก็ช่วงหน้าหนาวสี่เดือนนั่นนะ
เราต้องการความหลากหลายทางชีวภาพผมพูดแทนป่าไม้ก็แล้วกัน นะครับ
ผมไปทำวิไลเกษตรสัมปทองก็คือว่าเอาต่อไม้ละอ่อนละอ่อนวิไลเกษตรแม็ก
แม็กยิง
แม็กยิงแล้วก็ละไว้ในร่มหนึ่งอาทิตย์ครับ แล้วเสร็จแล้วก็ยกมาคือโดนน้ำปกติครับ ทุกอย่างมันก็ตายครับ ถ้าสมมติมันเน่านะครับน้ำมันเน่า มันมีสองแบบ เน่าก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เน่าปุ๊บน้องรู้จักออโต้ไซด์ก่อน หัวไดอ่าออโต้ไซด์
แมนโคเซฟครับ
แมนโคเซฟครับ
ครับ
ออโต้ไซด์โรยครับ
ยา
ยาครับ
ยาเชื้อรา
เชื้อราครับ เชื้อราอย่างเดียวครับ
ตะปูเข็มได้ไหม
ได้พี่
ตอกตรงไหน
ตอกตรงไหนก็ได้พี่เนี่ยเนี่ยตอกตรงกลางอะนะพี่มันก็ไม่ตาย ตอกตรงกลางมันก็ไม่ตาย มันแน่นอย่างนี้แล้วปุ๊บอะนะครับ มันไม่มีปัญหา แล้วเสร็จแล้วมันจะคือธรรมชาติเขาจะช่วยตัวเขาเองพี่
จ้า
คือคือตอนเนี้ยนะครับครับเชิญครับ
ถากถากแล้วก็เอาเสียบได้ก่อนถากต้นไม้
ได้ครับไอ้ถากแล้วปุ๊บมันเป็นแผลเกิดขึ้นนะนะครับ แล้วก็เวลานั้นนะนะครับพอผมรู้ว่าต้นไม้ตรงนั้นมันจะเกิดเนี่ยเกิดขึ้นก็พอไปถากเปิ้ลเป็นแผล
ปวดกูต้นไม้จะเสียหายต้นไม้จะตายประมาณนั้น
จับนี่ไปได้แล้วก่อน
มีเชื้อราต้นไม้ถ้ามัน
เออใช่
เชื้อราเนาะอันนั้นเนาะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับนี่อาจารย์วารีนะครับ ก็ท่านเป็นคนที่ได้นำอาจารย์นักวิจัยกล้วยไม้มาที่ป่าชุมชนบ้านถ้ำเชียงดาว วัตถุประสงค์คือยังไงครับอาจารย์ครับ
โหเราก็มีผู้ทรงคุณวุฒินะคะ แล้วก็มีผู้ที่มีความรู้ในเรื่องของการปลูกกล้วยไม้อย่างดีนะคะ แล้วก็มีผู้ส่งออกด้วยต่างประเทศ เราก็เห็นว่าป่าชุมชนแห่งเนี้ยที่กำลังเติบโตที่กำลังจัดขึ้น จะได้มีสีสันมีความสวยงามนะคะ เกิดขึ้นเราจะมีกล้วยไม้
ครับ
ที่เรากำลังจะเพาะไว้เนี่ย
ครับผม
นะคะมาปลูกในอันดับต่อไปค่ะ เพื่อความสวยงามเพื่อการท่องเที่ยว และในอนาคตอาจจะเพื่อการส่งออกก็ได้ค่ะ
โอ้
ค่ะเป็นอาชีพค่ะ แต่ว่าตอนนี้ในอันดับแรกเนี่ยเราเห็นความสำคัญแล้วก็เห็นถึงการเริ่มต้น
ครับ
นะคะการเริ่มต้นของกล้วยไม้ซึ่งมีหลากหลายสายพันธุ์
วันนี้มีมีกี่สายพันธุ์ครับอาจารย์
วันนี้รู้สึกจะมี <laughs> ห้าร้อยต้นนะคะไม่ทราบหลายสายพันธุ์ค่ะค่ะมีมีมีหลายสายพันธุ์ค่ะ
โอ้อย่างนี้เหรอฮะ
ค่ะ
โอ้
สนับสนุนในช่วงแรกก่อนเนาะเป็นปฐมฤกษ์ค่ะ
ครับก็
ห้าร้อยต้น
ต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์วารีนะครับ
และครอบครัว
และครอบครัวอาจารย์ชัยชนะด้วยแล้วก็น้องนัทด้วยนะครับที่ได้นำสิ่งดีๆ มามอบให้กับป่าชุมชนบ้านถ้ำเชียงดาวนะครับ
เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราในในช่วงต่อไปเนี่ยเราจะมีการปลูกตอนนี้เราจะเก็บเขาเรียกว่าอนุบาลไว้ก่อนนะคะประมาณ
ครับผม
สี่สิบห้า วัน
ครับผม
เราก็จะเชิญพี่ๆน้องๆในหมู่บ้านเราเนี่ย
ครับ
รับผิดชอบกันคนละต้นเลย
อ๋อ
แล้วเขียนชื่อของตัวเองติดไป
ครับ
เพราะว่าแต่ละต้นเนี่ยมันก็จะมีความหมายอย่างเช่น ความเจริญรุ่งเรือง โชคลาภความร่ำรวยปังปัง
โอ้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ต่อไป
แล้วเราก็ค่ะเอาไปติด
ครับ
แล้วเราก็จะดูแลรับผิดชอบในต้นนั้น สมมติว่าพี่ทรงกรด
ครับ
รับผิดชอบหนึ่งต้น
ครับผม
พี่ทรงกรดก็เขียนว่าทรงกรด
ครับผม
เจริญรุ่งโรจน์รุ่งเรืองปังปังอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ติดแล้วก็อนุโมทนาสาธุแล้วเราก็คอยมาดู
คอยมาดู
มันจะเป็นเอ่อความมันจะสื่อกันนะคะ มันจะเหมือนกับจิตวิญญาณ ระหว่างตัวเรากับ กล้วยไม้ค่ะและกับชุมชนเพื่อให้ชุมชนเนี่ยสวยงามด้วยธรรมชาติหลากหลายสีสัน
นี่ต่อไปถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวที่ป่าชุมชนบ้านถ้ำเชียงดาวเนี่ยแสดงว่าก็ต้องเห็นกล้วยไม้เต็มเลยนะ
ใช่ค่ะเห็นป่าชุมชนและถ้ามีมากขึ้นเราก็จะขยายไปทั่วหมู่บ้าน
โอ้
อาจจะกลายเป็นว่าหมู่บ้านถ้ำ ดงกล้วยไม้ค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้คือความหวังนะคะ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เขามี น้ำน้ำกระเจี๊ยบนี่จากคุณนัทนะฮะนี่นี่นี่เจ้าภาพใหญ่หรือเปล่าฮะนี่คุณนัทนี่นะฮะสวัสดีครับคุณนัทครับ
สนับสนุนต้นกล้าด้วยค่ะ
อ๋อสนับสนุนต้นกล้าด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นการส่งเสริมให้ชาวบ้านเขาได้ เรียนรู้กับการปลูกกล้วยไม้นะฮะ
อาจารย์ชนะและครอบครัวสนับสนุนโครงการนี้เพื่อให้ป่าชุมชนเนี่ยสวยงามแล้วก็ต่อไปอาจจะเกิดรายได้
อ๋อเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
ขึ้นมาเนี่ยฮะโอ้ต้องขอบคุณคุณนัทนะฮะนี่ขอบคุณครับ
ที่เป็นพันธุ์แท้นะหมายความว่าคนต่ำกับคนต่ำผสมกันยังไงมัน
สนใจการปลูกต้นกล้วยไม้กันเยอะนะทุกคน
ผสมยังไงก็สูงอันนั้นเขาเรียกพันธุ์แท้
สนใจการปลูกกล้วยไม้ใช่ไหม
มันจะออกมากึ่งๆมีสูงก็มีมีต่ำก็มีมีกึ่งกึ่งก็มี กึ่งกึ่งจะห้าสิบเปอร์เซ็นต์สูงกับต่ำนั่นแหละยี่สิบห้าอันนี้แหละเขาเรียกว่า เป็นลูกผสมแต่ว่าพันธุ์แท้นั้นเราอยากได้พันธุ์แท้ไงกล้วยไม้เนี่ยมันก็จะต้องมีดอกที่เป็นพ่อแม่พันธุ์นะที่คุณลักษณะต่างๆต้องไปจดคุณลักษณะนะครับจะเป็นใบเป็นโน่นเป็นนี่ออกออกออกดอกออกอะไรไง
โอ้มาเจอลุงยกพอดีนะฮะวันนี้นะฮะสวัสดีครับลุงยก
สวัสดีครับ
โอ้นี่ทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อวันนี้เป็นมาประชุมเรื่องการเกษตร ทำกล้วยมงกล้วยไม้อยู่ครับ
โอ้แล้วอันนี้จะทำอะไรกินกาแฟ
กาแฟครับ
โอ้โหกระบอกไม้ไผ่เลยใช่ไหมเนี่ย
มาแต่เช้าแล้ว
ฮะ
ไม่ได้กินข้าวเลยกินกาแฟก่อน
โอ้ใส่กาแฟก่อนใช่ไหม
ครับ
โอ้โหนี่ใส่กาแฟแบบกระบอกไม้ไผ่กันเลยนะทุกคนนี่แล้วก็ ใช้กาอย่างนี้นะทุกคน นี่นะฮะ
ใช้การุ่นเก่า
โอ้ นี่อยู่แบบวิถีชาวบ้านนะทุกคนอยู่แบบวิถีชุมชนเนี่ยเขายังใช้เตากันอย่างเงี้ยนะฮะ ต้มกาแฟต้มน้ำชงกาแฟใส่กระบอกไม้ไผ่อย่างเงี้ยนี่ลุงยกคนทำป่ะเนี่ยใครทำเนี่ยไอ้กระบอกไม้ไผ่แก้วเนี่ย
ผู้ช่วยครับ
อ๋อผู้อ๋อลุงกรเหรอครับ โอ้ครับผมครับผมนี่นะฮะวิถี แบบธรรมชาติชุมชนที่ป่าชุมชนบ้านถ้ำเชียงดาวแห่งนี้ โอ้ปาซิก็มานี่ปาซิก็มานี่นะฮะโอ้นี่เหตุ อาจารย์ชัยชนะผู้นำทีมที่นำกล้วยไม้เนี่ยมา
รุ่นใหม่ครับ
แจกให้กับชาวบ้านได้ไปเพาะพันธุ์ไปปลูกแล้วก็ ปลูกในป่าชุมชนด้วยเราเอามาแจกชาวบ้านหรือว่าเรายังไงให้เขาปลูกหรือว่าให้เขาเพาะพันธุ์ยังไงครับ
อยากจะเห็น
มูลค่า คุณค่าของป่าชุมชนเนี่ย
ครับ
ให้ให้มันมีกล้วยไม้
ครับผม
เพราะจริงๆเชียงดาวเนี่ยเป็นแหล่งกล้วยไม้ใช่ไหมพันกล้าเนี่ย
ครับ
ก็คือ ครอบครัว เราเอามาสนับสนุนป่าชุมชน
โอ้ครับ
แล้วเราคาดหวังว่าถ้าช่วยกันดูแลเลี้ยงดูซึ่งฟังวิทยากรแล้วมันง่าย
ครับ
ในอนาคตมันอาจจะเป็นอาชีพที่ดี
ครับ
นะครับ เพราะว่าเรามีนักธุรกิจส่งออกมาด้วย
โอ้
นะฮะแต่วันนี้เราไม่ฝัน เอาแค่ว่าเราฝันอยากจะเห็นอุทยานกล้วยไม้ป่าชุมชน
ป่าชุมชนให้สวยงาม
ในอำเภอเชียงดาวเราเนี่ย
ครับผม
ทำให้มันเกิด
ครับผม
นะแล้วเราก็ ถ้าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นผมว่าสิ่งดีๆจะตามมาเยอะ
โอ้
ก็ก็เท่านั้น
วันนี้ ต้องขอบคุณอาจารย์ชัยชนะมากๆครับผม
นะฮะ ต้องขอบคุณครอบครัวที่เขาสนับสนุนด้วย
ครับผม
ตอก มัดได้ครับ
ไม้ไม้ไม้มือ
อ๋อ เออเดี๋ยวมันจะอ่าโอเคโอเคครับ ร้อยอย่างละร้อยห้าร้อย
รู้เนี่ย
มันมีอยู่ห้าห้าชนิด
ฉีดน้ำวันสาม
เอาใจใส่ลำไปกับบดี สีแดง
ถือดอกเอื้องอยู่อันเดียว
เอายังกล้อง
ไอ้เรามันเหี่ยวแห้ง
เราไม่รู้คือเราหวังดีเกินไปผมก็ผมก็
แล้วมีหัวหน้าเกษตรมาล่ะ
ไปไปไปเดี๋ยวที่รถเดี๋ยวมา
ตอนนั้นที่เข้ามาเขาบอก
นะครับเดี๋ยวจะเตรียมปลูกแล้วนะครับเดี๋ยวสักพักนะครับหลังจากเสร็จถ่ายรูปแล้วก็จะทำกิจกรรม
ต้นไข่ต้นมันแล้วมีจืดเหรอ
กับ กล้วยไม้ติดต้นไม้ไว้นะครับ
อันนี้มันหัวใจ
ครับขอบคุณครับ
น้ำตกอย่างอยู่ตรงไหน
ไอ้ตรงนี้
มาเลยค่ะพี่
ที่นี่ที่นี่
มันเป็นวิชา เขาเรียกวิชา
ถ่ายรูปด้วยกันค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ไม่แก่นะ
อันนี้ทำอะไรครับน้าต่อ
อ๋อตอกมัดไอ้ก้าไม้ครับ
ฮะ
ก้าไม้
กล้วยไม้ตอก
จะทำ
ตอกจักตอกมัดกล้วยไม้ครับ
จักตอกมัดกล้วยไม้
ครับ
โอ้
ถ้าไม้มันเก็บมาหน่อย
อ๋อที่เราจะเอาไปมัดกล้วยไม้ติดเอติด
ต้นไม้อ่ะ
อ๋อต้นไม้นะฮะนี่นะฮะตอนนี้เขากำลัง จักตอกนะฮะจักตอก ภาษาตอกในภาคกลางเขาเรียกอะไร
ตอกนะครับ
ตอกเนาะ <laughs> นี่เขาจะไม่ใช้ตะปูนะ นะฮะนี่เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูผู้ช่วยเขาสาธิตวิธีการมัดก่อนนะฮะเนี่ยเนี่ยเขาใช้ใช้ตอกนะ เนี่ยใช้ตอกแล้วก็ มันจะมีมีรากมานะทุกคนมีรากแล้วก็มัดอย่างเงี้ยนะฮะใช้ตอกมัดติดกับต้นไม้กล้วยไม้นะฮะติดกับต้นไม้เลยนะฮะ เขาจะปลูกรอบป่าเลยนะฮะเพื่อที่จะให้มีสีสันนะฮะ เวลามันโตขึ้นมานะฮะ มันก็จะมีดอกเต็มไปหมดเลยนะฮะกล้วยไม้หลายสายพันธุ์นะทุกคน เนี่ยนะฮะ เขาจะมัดติดอย่างเงี้ยนะฮะที่ป่าชุมชนบ้านถ้ำเชียงดาวนะฮะเดี๋ยวเวลาโตขึ้นมาแล้วโอ้โหต้นไม้ทุกต้นนี่จะมีกล้วยไม้หมดเลยนี่อย่างนี้เลยนะฮะนี่
อ่า very good
เนี่ยเนี่ยฮะ
เยี่ยมเยี่ยม
เนี่ยก็จะมัดด้วยตอกนะฮะเนี่ยนะฮะ เชือกแล้วก็มัดติดอย่างนี้นะฮะเอาเอารากแบบแนบกับต้นไม้อย่างเงี้ยนะฮะทุกๆคน เนี่ยวันนี้เขาจะปลูกกันหลายสายพันธุ์นะทุกคน เนี่ยนะฮะเขาก็ นั่งจับตอกกันเพื่อที่จะไปมัดกล้วยไม้นะฮะติดกับต้นไม้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็มัดแล้วไม่ให้มันโยกใช่ไหมครับ
คือคือถ้ามันโยกแล้วปุ๊บอ่ะนะเวลาโดนลมมันโยกอ่ะ
ครับ
ความหมายก็คือว่าหากมันจะหักครับ
อ๋อรากมันจะหัก
เออมันมันเหมือนก็ต้นไม้ทั่วไปมันเหมือนกันว่า
ครับ
ถ้าสมมติว่าปลูกแล้วปุ๊บอ่ะนะครับ
ครับ
ถ้ามันอ่าลมโยกไปโยกมานะครับ
ครับ
ทำให้หากมันมันติดยากครับ
ติดยากใช่ไหมครับโอ้นี่เป็นเกร็ดความรู้นะทุกคน เนี่ยนะฮะปลูกกล้วยไม้ก็พยายามเขาว่าอย่าให้อย่าให้รากมันเนี่ยไปอ่าโยกคอน
ครับ
ครับให้นิ่งๆเข้าไว้มัดแน่นๆนะครับ
คือมันแน่นๆครับ
โอ้นี่คือเกร็ดความรู้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คือเขามาให้มันขยับไปได้
โอ้นี่นะฮะนี่ปลูกเรียบร้อยนะครับ ปลูกกันคนละต้นก็โอ้โหเยอะนะอาจารย์เนาะต่อไปก็ออกดอกสวยงามเต็ม
ครับ
เอ่อป่าชุมชนเลย
เนี่ยปีหน้าเราก็มาดูกล้วยไม้กัน
ครับผม นี่นะครับ
นี่นี่คุณนิกรเขาจะเป็นที่ปรึกษาให้
นี่ไงพี่พี่เอาช่วงนี้มาตัดแล้วก็ทำก็ได้
เดี๋ยวเรามาดูสาวๆเขาสาธิตวิธีการมัดกล้วยไม้ติด ต้นไม้กันนะฮะนี่น้องแมวนะครับ แล้วก็น้องนัทนะครับนี่
เริ่มแล้วนะคะ นี่เขาบอกว่าตัดแบบนี้ ก็ให้รากมันลอยนะคะ ตอนนี้ก็ห้ามโดนฝนนะคะ เป็นเวลาประมาณ เจ็ด วัน เพื่อรักษาบาดแผล
ครับ
หลังจากนั้นก็สามารถให้น้ำให้ปุ๋ยแล้วก็ให้ ยากันเชื้อราได้ค่ะ
โอ้นะฮะนี่คือเป็นวิธีการปลูกนะฮะเขาบอกว่าให้รากมันแน่นๆใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะให้รากมันแน่นๆให้เกาะเพราะว่ารากของมันก็จะเกาะ ตามต้นไม้นะคะแล้วก็ดูดซึมสารอาหารจากต้นไม้ค่ะ
โอ้นี่เป็นเกร็ดความรู้
ก็จะใช้เวลาประมาณ แปดถึงเก้า เดือนพอผ่านฤดูหนาวไปแล้วก็จะมีดอกออกมาค่ะ
โอ้นี่เป็นวิธีเกร็ดความรู้จากน้องแมวนะขอบคุณน้องแมวครับก็นี่อีกมุมหนึ่งนะครับอันนี้เป็นแม่หลวงนะฮะแม่หลวงที่บ้านถ้ำหมู่ห้าเนี่ยสาธิตวิธีการ มัด โอ้โหนี่มัดอยู่ตรงเสาไอ้นี้เลยใช่ไหมฮะโอ้โหนี่นะฮะ
หมุนหมุนหมุนเลยค่ะ
เราไม่เอา
ค่ะ
ไม่เราเราไม่เอาเอามัดที่ว่าที่ว่าต้นไม้ที่ยังเป็นๆถ้ามัดอย่างนี้ก็ก็ติดใช่ไหมฮะ
ติดค่ะ
โอ้
เดี๋ยวมันก็ติดจะติดกินน้ำฝนก็ติดแล้วค่ะ
โอ้นี่เป็นเกร็ดความรู้นะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้นะฮะเขาก็มาปลูกกันนะฮะมัดติดต้นไม้กันนะฮะทุกคนโอ้อันนี้ป้าสุนิสาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับอันนี้เจ้าของตลาดมั่วครัวแรงของเชียงดาวนะทุกคนวันนี้ได้มีโอกาสมาปลูกกล้วยไม้ด้วยนะฮะเอาต้นไหนดีครับต้นไหนดี
แมงบ้งข้าเจ้าหัวแมงบ้ง
ครับ
แล้วต้องมาโหดน้ำวันละเตือนนะ
ฮะฝากฝากฟ้าฝากฝนไว้ก่อนให้รถแทนโดยไปนะคะแล้วดอกสีสวยๆนะ
นี่นะครับตอนนี้ก็มาปลูกกล้วยไม้กันที่ป่าชุมชนนะฮะเพื่อสร้างความสวยงามให้กับป่านะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณป้าสุนิสานี่เจ้าของตลาดกาดก้อมเชียงดาววันนี้มาให้เกียรติปลูกกล้วยไม้ที่ป่าชุมชนนะฮะเพื่อเสริมสร้างความสวยงามให้กับป่านะทุกคน
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับตอนนี้ท่านเกษตรอำเภอเชียงดาวนะครับก็กำลังจะเตรียมปลูกอยู่นะครับสวัสดีครับท่านสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับผม
โอ้นี่ท่านเป็นนำได้มาให้เกียรติความรู้กับชาวบ้านนะครับ
อย่างนี้ครับอย่างนี้
ครับผม
กล้วยไม้
โอ้
พันธุ์ลูกผสมโนบิเล่
ครับสายพันธุ์อะไรนะครับ
โนบิเล่
โนบิเล่โอ้โหนี่ผมยังไม่เคยเห็นเลยว่าดอกมันสวยงามขนาดไหนนะฮะโอ้ติดแน่นอย่างนี้เลยเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเป็นอย่างนี้อันนี้ปลูกต้นอะไรพี่หนาน
มะม่วง
ฮะ
มะม่วงครับ
มะม่วง
มะม่วงแก้ว
โอ้นี่วันนี้พี่หนานปลูกมะม่วงแก้วนะครับ
เริ่มมอหรือเปล่า
นี่เขาบอกว่าต้นใบเนี่ยมันกินได้เดี๋ยวต้องถามพี่ซิว่ามันกินได้ยังไงนะนี่คือต้นอะไรพี่ซิ
นมหมี
แล้วเขากินยังไงมันนะฮะ
เขากินอันนี้กำลังดอกค่ะ
ฮะ
กำลังดอกยังยังไม่มียังไม่ออกลูก
อ๋อ
เขาจะกินลูกเวลาลูกมันสูงมันจะดำ
อ๋อเวลาลูกมันสุกมันจะดำลูกโตไหมฮะ
โตค่ะ
อ๋อกินได้
กินได้อมส้มอมเปรี้ยว
โอ้
อมส้มอมหวาน
เดี๋ยวเวลามันโตมาต้องมาลองทานดูสักหน่อยนะฮะนี่นะฮะโอ้
อมเปรี้ยวอมหวานอร่อย
เนี่ยนะฮะคือธรรมชาติของป่าชุมชนนะฮะมีวิถีชีวิตที่เราสามารถที่จะทานได้ถ้าแต่ต้องรู้จักเนาะพี่ซิเนาะต้องรู้จักถ้าไปทานเรื่อยเปื่อยก็ไม่ได้แต่ถ้าเรามีความรู้ว่าเราทานได้เนี่ยคือเขาจะมีเขาเรียกว่าคนโบราณโบราณเขาจะบอกว่าทานได้นี่
แล้วอันนี้ก็ดอกลีฟ้าเนี่ยก็กินได้เหมือนกัน
อันนี้ก็กินได้
ค่ะ
โอ้ นี่ของกินเยอะแยะเลยนะ อยู่บ้านนอกเราเนี่ยทุกคน
ลิ้นฟ้า
โอ้
ดอกมันเราเอาย
ครับยำนี่อร่อยนะมันจะออกขมๆนิดๆใช่ไหม
ำจะมีขมๆต้องกินกับข้าวเหนียวอร่อย
เนี่ยอยู่บ้านนอกนะทุกคนเพราะว่ามีของกินเยอะแยะเลยนะฮะในป่านี่ทั้งเห็ดทั้งผลไม้รากไม้นะฮะ
ที่เป็นเครือเป็นอะไรกินได้หมดเลย
เนี่ยกินได้หมดเลยนะฮะโอ้โหโอ้ลุงยกถือถุงอะไรมาครับเนี่ย
โอ้จับงูในบ้านครับ
ฮะ
มันเข้าในบ้านเปิ้ลครับเลยไปจับมาไปขอไปจับให้ครับ
งู
ครับงูเหลือมครับ
ตัวใหญ่ไหม
เนี่ยครับ
โอ้โหลุงยกไปจับงูมาทุกคน โอ้โอ้โหนี่มันนอนหลับอยู่เลยทุกคนอืมแล้วจะไปไหนครับจะไปปล่อย
จะไปปล่อยครับปล่อยคืนธรรมชาติของมันครับ
โอ้นี่ลุงยกเขาไปจับงูมาพอดีงูเลื้อยเข้าบ้านนะทุกคนก็เลยไปจับมาแล้วก็จะไปปล่อยในป่าต่อ
เข้าป่าเหมือนเดิม
ต้องขอขอบคุณนะครับทุกทุกท่านที่ได้เสียสละเวลานะครับได้มาให้ความรู้วันนี้ถือว่าเป็นเวทีก้าวแรกนะครับผมก็ยังไม่ได้ศึกษาเรื่องหลวงเอื้องเลยมาฟังแล้วเออผมถึงว่าไปปลูกที่บ้านเอาหลวงเอื้องไปปลูกที่บ้านมันจะบ่ขึ้นนะครับเอาเอาบ่ฮู้อันนั้นคือการบ่ฮู้เนาะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นิกรแล้วก็ท่านหัวหน้าเกษตรแล้วก็ทางกิ่งกาชาดนะครับ
จะไว้โอกาสหน้า
นะครับที่ได้มาให้ความรู้วันนี้เป็น ก็ถือว่าผมได้ความรู้นะครับก้าวต่อไปก็คงจะได้มามามาติดตามงานนะครับติดตามงานแล้วก็ชี้แจงแห่งกำมันมันเป็นวิธีแก้อย่างนี้เด้อที่มันมันเน่าเนี่ยต้องต้องต้องแก้อย่างนี้
ก็เรียนเชิญคุณนิกรมาครับมาดูงานครับ
เดี๋ยวต้องมันมาส่อง
ตรวจสอบ
แล้วต้องมันมาส่องละครับครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับในความดีของทางอาจารย์
ครับ
ชนะอาจารย์มาลีตุยนะครับที่เปิ้ลได้ช่วยเหลือชุมชนมาโดยตลอด
โอเคครับยินดีครับ
อยู่เบื้องหลังมาโดยตลอดในการช่วยเหลือชุมชนอยากจะให้ชุมชนตรงเนี้ยมันไปไปด้วยกันได้ แต่กำเนี่ยน่าจะน่าจะจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็ต้องขอขอบคุณและก็ขอกล่าวขอบคุณปิดการเสวนาในวันนี้ขอขอบคุณครับ
สวยงาม
อย่าดื่มกาแฟนิดหน่อยนะคะ
ครับวันนี้ทรงกฎก็ได้พาทุกๆคนนะฮะได้มาชมวิธีการสาธิตการปลูกกล้วยไม้สายพันธุ์ต่างๆที่ป่าชุมชนบ้านถ้ำเชียงดาววันนี้ก็ได้ความรู้หลายๆอย่างนะฮะแล้วก็ได้สัมผัสกับกล้วยไม้หลายๆสายพันธุ์นะครับคงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็ยังไงถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กำลังใจกับรายการทรงกลดวาไรตี้ความสุขอยู่ที่ใจกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ